นี่เป็นพยากรณ์อากาศให้เราได้รับทราบกันหัวเช้าก่อนที่จะไปทำธุระอะไรกันน้องมะเกลี้ยง
อ่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็พื้นที่นะครับพี่ตาไปย้ำอ๋อ
วันนี้สิบนะคะสิบเปอร์เซ็นต์
คนคนง่ายไปนะ
อืมค่ะ
นี่ตอนแรกเขาประกาศว่าคนจะมีจนถึงวันที่สิบสี่นะแต่นี่เราเห็นพ้นพ้นแค่เอ่อ
อืม
ไม่กี่วันนะได้กัน
อ่าใช่ใช่แต่ว่ามันมีพายุไซพายุไซโคลนนะคะอ่าพายุไซโคลนแต่ว่าจะเคลื่อนขึ้นที่ฝั่งประเทศเมียนมาในวันที่สิบสี่สิบห้านี่
วันเดียว อ่า อืม ไซโคลนนี้ไม่ได้ยินนานแล้วนั่นนะ
อืม ส่วนมากจะได้ยินแถวสหรัฐดูเลย
เออควายนู้นเลยเออไซโคลนนะครับ
มันเกิดขึ้นแถวโน้นนะคะ อืม
เอานี่พายุไซโคลนโมค่าใช่ไหม
อ่าโมค่ะ
อ่าจะขึ้นกว้างนะครับสิบเอ็ดถึงสิบห้านี่เราก็แอทะเลภาพถ่ายดาวเทียมที่ก้อนแดงๆเท้าๆอยู่กับพิธาไปแต่ยังไม่มาถึงทีนะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องพยากรณ์อากาศหลายคนก็บอกคนตกกันแล้วนะ
อืม
หลายคนก็บอกตัดย่างได้แล้วคนเลงเลวแล้วเนี่ยเบิร์ดหน้าย่างได้แล้วแต่ราคาย่างก็ยังแหน่งๆอยู่นะครับ
<laughs> ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนมันพายุ
ไป เอาละครับเราไปไล่เรื่องของการเมืองการเลือกตั้งและกับพิธาไปที่ก็ต้องติดตามกันนะครับนะ
<laughs> ค่ะ อืม
อ่าไล่ไล่เรื่องนะครับไปไล่ที่กกตและทำงานนักตอนนี้พิธาไปเออ
ค่ะ
โนเยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเดี๋ยวเสร็จจังหวัดเตรียมส่งทั้งสี่ร้อยเขตเรียบร้อยแล้ว
อืม ส่งตรงนะ
อ่าต้องส่งไปที่เขตและเขตจะนับเลยกับพิธาไปเคยที่
ไม่ว่าส่งตรงเขตที่เลือกนะ
อ่าอ่าคือกรุง <laughs> ตรงตามใบจาหน้านั่นแหละ
<laughs> อ่า
อ่าพร้อมทั้งบัตรเลือกตั้งนอกเขตราชอาณาจักรนะครับเก้าสิบเอ็ดสถานทูตนะครับเลื่อยอยู่ทามสถานทูตทยอยตรงถึงไทยต่อเช้านะอ่าต่อวันนี้แล้วครับนะ
อืม
อ่าเตือนนี่ก็เตือนมากันนะโซเชียลยึดทางข่าวเท็จเนี่ยหลังจากรถว่ารอยเรื่องแล้วย้ำว่ากกตนะอ่าแต่อย่าอ่าย้ำว่าวิจารณ์กกตได้แต่อย่าบิดเบือนทำให้การเลือกตั้งสกปรกครับ
อืม
นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเปิดเผยภาพรวมการเลือกตั้งขณะนี้นะครับสำนักงานได้ส่งบัตรที่จะใช้ในการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ อ่าถึงทั้งเม็ดสี่ร้อยเขตเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่าบัตรที่เราจะได้กาเนี่ยมาถึงแล้วกับพิธาภัย
ค่ะ
โดยเมื่อไรแต่ว่านี้ได้ส่งบัตรออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาทางกกตและกับไปรษณีย์ทำการตรวจสอบความถูกต้องก็ถูกซองของทุกซองนะและก็ส่งไปยังหน่วยเลือกตั้งทุกเขตนะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงส่งบัตรออกเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ยนะครับนะเก้าสิบเอ็ดสถานทูตและก็กงสุลใหญ่นะครับคิดเป็นร้อยละเก้าสิบหกเลยตอนนี้เลือกเป็นสามสถานทูตเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ
อ่าก็มีแอฟริกาใต้นะครับนะกรุงอ่าและก็โมซัมบิกและก็เม็กซิโกอ่าแล้วก็โดยตรงสถานทูตนะครับจะถึงกันวันนี้และกับพิธาไฟ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เตือนดำเนินการ ส่งขัดแย้งนะครับไปยังที่รอยเขตในวันนี้นะครับเช่นกันก็ต้องเสร็จแล้วแล้ววันนี้ทั้งเม็ดทั้งเพนะเพราะของจริงของวันที่สิบสี่ที่มาแล้ว
อืมเขาบอกว่าจะส่งถึงไทยภายในวันนี้น้องบอกเรื่อง
กับวันนี้จริงๆต้องเคลียร์เม็ดแล้วแล้วไปได้ไป
อืม ใช่ค่ะ
ของหลวงหน้านะและก็บัตรที่จะเลือกตั้งจริงวันที่สิบสี่
อืม อืม
นายตระเวงก็บอกว่านะครับช่วงนี้มีข่าวเท็จและบิดเบือนในกกตที่ให้กว่ารอยเหลืองแล้วยกตัวอย่างเช่นมีการแชร์คลิปวิดีโอขณะเจ้าหน้าที่กำลัง
อืม
ตรวจสอบเล่มบัตรเลือกตั้งนะครับแต่โซเชียลไปกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่กำลังกาบัตรวันนี้แล้วครับพิจารณา
เออนี่คลิปนี้พี่ต้องไปกับเอ็นแล้ว
อ่าอ่านะครับก็ทำให้บิดเบือนทำให้คนนิ่นแล้วก็ไม่ไว้ใจตกใจนะครับคลิปดังกล่าวเป็นคลิปปลอมคลิปเท็จนะครับนะ
อ่า อืม
ก็อยากกะข้อนะครับว่าเนี่ยก็แสดงสามารถแสดงความรู้สึกความคิดเห็นได้แต่อย่าบิดเบือน
อืม
ให้การเลือกตั้งสกปรกเพราะการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยเราอยู่ด้วยกันโดยความจริงและใช้เหตุผลนะครับพิจารณานี่นายแสวงบุญมีออกมาเล่งเมื่อไรแต่ว่า
ทางกกตก็บอกว่าถ้าคือวิพากษ์วิจารณ์กกตนี่ได้แต่ว่าถ้าอ่าบิดเบือนข่าวอ่า
อ่าทำขึ้นมาเองเนี่ยสร้างข่าวปลอมเนี่ยบิดเบือนเนี่ยไม่ได้
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ได้นะอืม อืมค่ะ